สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้อาวทิดหล่าพาพี่น้องไปเบิ่งว่ามีแนวกินอีหยังแน่ครับสำหรับทีมงานมื้อนี้เพิ่นอยู่ครบทีมครับพี่น้องก็เลยเฮ็ด แนวกินแซ่บๆสู่กันกิน เดี๋ยวตามไปเลยนะครับเด้อว่ามื้อนี้อาวทิดหล่ามีหยังสู่พี่น้องกินแซ่บๆสำหรับมื้อนี้ครับพี่น้องครับ ตามไปเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับพริกแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้หน้าตา อืม หน้าตาเป็นไดพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ แจ๋วเลยวะ อืม อันเดี๋ยวตามไปเลยนะพี่น้องเด้อพอดีอันอายอันน้ำมันกระเด็นมาใส่ หน้ากล้องเดี๋ยวมันติดมั่วพี่น้องตามไปเลยครับพี่น้องครับไข่เจียวใส่ชะอมนั่นนะครับพี่น้องครับ แซ่บๆน้ำกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวตามไปเลยนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวเอาท้ายทอดไปเลยครับพี่น้อง นี่ครับปลาทูโอ้ เด่นแห้งครับ ต้องถอยออกไกลๆพี่น้องปลาทู โอ้บักใหญ่เลยโอ้ย พี่น้องเอ้ยมันแซ่บๆน้ำกันโอ้ยปิดประตูซะก่อนจังนี้มันเด็ด นี่ครับพี่น้อง ครับปลาทู เราตามไปได้แล้วพี่น้องเดี๋ยวปิดประตูกันมันเลยกระเด็นแห้งพอครับ นี่ครับหลังจากเฮ็ดซับเสร็จเรียบร้อยแล้วหน้าตาสิออกมาแบบนี้พี่น้อง อุ้ยกับข้าวมีแต่แนวแซ่บๆพี่น้องเอ้ยนี่ครับ พระเอกนางเอกเข้าอยู่นี่ครับนี่ <laughs> น้ำพริกกะปิไข่เจียว ใส่ผักชะอมแล้วก็ปลาทูครับ ปลาวันทูนะครับพี่น้องครับ ปลาวันทูตัวเบ้อเร่อเลยพี่น้อง <laughs> โอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ยมาแซ่บๆนำกันเด้อบัดมื้อนี้ อันสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งดอกเด้อพี่น้องเด้อว่า พื้นที่อันบ่พอพี่น้องพื้นที่แคบพอดีทีมงานเพิ่นอยู่ครบมื้อนี้พี่น้อง ก็สิให้เบิ่ง กับข้าวแซ่บๆส่ำนี้ล่ะ <laughs> ก็ขอบุญขอบคุณหลายๆ พี่น้องผู้เพิ่นนั่นกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้เป็นกำลังใจอาวทิดหล่า JB channel เนาะพี่น้องเนาะ อืม นี่แหละกับข้าวในในมื้อวันหยุดเนาะพี่น้องเนาะวันนี้วันหยุด มีอิหยังแซ่บๆก็ลงมติกันได้แล้วก็ ไปตลาดแล้วก็จัดมาเลยพี่น้องอืม อืม ขาดอยู่อันหนึ่งอยู่ พี่น้อง ขาดไอ้ เขียแข้ง <laughs> โอ้ยเนาะเสียดาย อืม เอาบ่ยังกินครับตัวนี้เอาครับเขียเปาะเอาพี่น้อง แรง เอามาแซ่บๆนำกันครับอาวทิดหล่าครับพี่น้องครับอืมบ่มีหยังหลายสำหรับคลิปนี้ก็สิถ่ายเบิ่ง สั้นๆแบบนี้ล่ะพี่น้องเนาะ อันพอได้มีคลิปลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเป็นกำลังใจให้กันเนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลายก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้อาวทิดหล่า JB channel นำเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้เอาส่ำนี้ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ